พรพรรณ เกษมมัสสุเจอตัววัย 61 ปียังสวยอมตะ ซุ่มวิวาห์เศรษฐีเป็นนางฟ้า3สายการบิน พรพรรณ เกษมมัสสุทิ้งอนาคตหนีหน้าหายอยู่ใต้ เจอตัววัย 61 ปียังสวยอมตะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและอดีตนางเอกสาว ในยุค 80 ที่ใครหลายคนชื่นชอบ และคิดถึงเธอมากนั่นคือ นกพรพรรณ เกษมมัสสุ ปัจจุบันอายุ 61 ปีโดยหลังจากที่เธอนั้น ได้หายหน้าตาจากวงการบันเทิงไป เพราะไปเป็นนางฟ้าสายการบินต่างประเทศถึง 3 สายการบิน สำหรับพรพรรณ เกษมมัสสุ ชื่อเล่น นก เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2503 เป็นบุตรสาวของนายประสิทธิ์ นางสุจิตราเกษมมัสสุ มีพี่น้อง 7 คนโดยเธอเป็นบุตรคนโตจบการศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีหนังเรื่องแรก สายทิพย์ 2522 มี ปฐมพงษ์สิงหะ นันทนาเงากระจ่าง เป็นนักแสดงนำผลงานหนังอื่นๆ เช่น ขุนเดช 2522 สันกำแพง 2523 แก้วขนเหล็ก 2526 สงครามปาก 2526 บ้านสีดอกรัก 2527 วันนั้นคงมาถึง 2527 พรายคะนอง 2533 และอื่นๆ และหวนกลับมาแสดงหนังอีกครั้งใน รุ่นพี่ 2558 พรพรรณมีผลงานละครมากมายหลายเรื่องเช่น ลมหายใจสุดท้าย 2522 วนิดา 2523 คนเริงเมือง 2523 มงกุฎฟาง 2527 ทะเลเลือด 2529 และอื่นๆ และหนังสร้างชื่อคือ สายสะท้อนแสงปี 2528 ผู้กำกับ อนันต์ชลวนิช บัวหลวงภาพยนตร์ วิทูลชาวประดิษฐ์ อำนวยการสร้างดำเนินงานสร้าง ลิขิตกฤษณมิตร และในสมัยนั้น พรพรรณ เกษมมัสสุเคยถ่ายปฏิทิน แม่โขง อีกด้วย ซึ่งในสมัยก่อนนั้นหากใครถ่ายปฏิทินนี้จะมีค่าตัวสูงถึง 7 หลักเลย และหลังจากโลดแล่นอยู่ในวงการมานานหลายปี พรพรรณ เกษมมัสสุก็ห่างหายไปจากงานแสดงเพื่อไปเดินตามเส้นทางของตัวเอง ซึ่งทั้งนี้เธอเองได้ออกมาเปิดเผยชีวิตช่วงนั้นว่าเธอเองเคยเป็นนางฟ้าสายการบินแรกคือคูเวต แต่แล้วเมื่อทำได้เพียง1 เดือนก็ต้องขอลาออกเพราะเธอยอมรับว่าทนสภาพอากาศไม่ไหว ด้วยสภาพอากาศประเทศบ้านเขานั้น ค่อนข้างเป็นแบบที่ทุกคนทราบกันดีนั่นเอง ซึ่งอย่างไรก็ดีเธอก็ได้มีโอกาสทำอีก2สายการบินที่บินในไทยและประเทศใกล้เคียง ด้านชีวิตส่วนตัวเธอแต่งงานมีสามีแล้ว และยังไม่มีทายาทด้วยกันเนื่องจากเรื่องสุขภาพทั้งนี้เธอเคยเผยว่าที่จริงแล้ว เธอเคยตั้งครรภ์ถึง5 เดือนแล้ว แต่ด้วยสุขภาพทำให้สุดท้ายลูกก็ต้องไปทำให้เธอเองไม่มีลูกอีก และไม่มีลูกอีกเลย